คุณจูนนาตาชาค่ะ ลุยขับเครื่องบินร่อนกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สำหรับดา ดารานางเอกสาวนะคะ จูนนาตาชาค่ะ เร็วๆนี้ก็กำลังจะมีผลงานเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรก ซึ่งวันว่างจากการทำงานนะคะ จูนก็มักจะหากิจกรรมพิเศษทำอยู่ตลอดเวลาค่ะ เช่น เที่ยวทะเล ภูเขา เล่นกีฬาที่ชื่นชอบ อย่างเต้นบัลเล่ต์ ขี่ม้า ขับเครื่องบิน แล้วก็มีแผนที่จะทำรายการท่องเที่ยวของตัวเองทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พิเศษค่ะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเธอคืออยากหัดขับเครื่องบิน จึงไม่รอช้าค่ะ รีบติดต่อสถาบันการบินที่เหล่าดาราเซเลบมักใช้บริการ คราวนี้นะคะ เธอบินชมบรรยากาศทั้งอ่าวไทย แม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงผังเมืองกรุงเทพ แล้วก็ได้เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันอย่างเต็มอิ่ม โดยบอกว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของตนนะคะ ที่อยากจะขับเครื่องบิน เพราะว่าอยากมีเครื่องบินส่วนตัว ปกติเวลาเราบินไปต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดก็มักจะมองหน้าต่างชมวิว มองไปข้างล่างแล้วก็มองว่าเออมันสวยมาก แต่เราก็อาจจะชมไม่ทั่วถึง แต่พอได้มาบินกับครูสอนขับเครื่องบิน ก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองจากข้างบนลงมาข้างล่างได้อย่างชัดเจนค่ะ ความจริงผังเมืองกรุงเทพถึงมันจะดูแออัดไปหน่อย แต่ก็มีความสวยงามดี ตามสไตล์เมืองหลวงทั่วไป โชคดีมากนะคะ ที่กรุงเทพเนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะว่ามันทำให้เมืองนี้สวยมีเสน่ห์ขึ้นมา เราชมแม่น้ำเจ้าพระยายาวหลายกิโลเมตร ก็ไม่แปลกว่าทำไมคอนโดริมแม่น้ำถึงมีราคาแพงค่ะ